สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับบรรยากาศเนาะครึมๆครับผมเมื่อคืนฝนตกน้อยๆครับ มาพบกับหน้าดิน ครับผมเฮาใหญ่มากขุดลอกหน้าดินที่จะเอาดินไปถมพื้นที่เฮาสิปลูกหญ้านะครับ กับรถแมคโครโคบสุ ร้อยสามสิบครับผมโคบสุร้อยสามสิบเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาบอกวิธีการใช้งาน ของรถโคบสุเนาะสี่หกหกน้อยนะครับรถ ครับผมสี่หกหกน้อย ครับผม มาเริ่มต้นเริ่มแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกกันเลยครับผมมามาเบิ่งฟังขวามือนะครับฟังขวามือ มองนี้เป็นกุญแจสตาร์ทรถนะครับอยู่มองนี้นะครับของโคบสุ ครับผมรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับทุกรุ่นครับจะเป็นคือกันแบบนี้ตัวนี้เป็นคันเร่งครับผมเป็นคันเร่ง เลยมานี่ก็เป็นสวิตช์ไฟนะครับเป็นไฟ ครับผมเป็นไฟเนาะ ครับอันนี้ฟังนี่เขาก็หูแล้วเนาะ มาเบิ่งฟังขัวอะไรมาไล่ครับผม มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เป็นขั้นโยกครับผมขั้น control นะฮะ อันนี้คือยกแขนใหญ่ครับผมยกแขนใหญ่ ดันดันลงคือกดลงครับผมเบิ่งนะครับดึงคืน ดึงขึ้นขึ้นขึ้นยกขึ้นนะครับเนี่ยครับยกขึ้น กดลงครับผม อันนี้ ถ้าดึงตัวนี้มาทางซ้ายนะครับเป็นเอความปุ้งกีนะครับเอ้เป็นเอง่ำปุ้งกีนะครับนี่ครับเบิ่งปุ้งกีที่เข้ามาไปนี่นะครับถ้าดันออกไปทางขวา ก็มันสิหงายออกไปนี่นะครับ นี่ครับผม ครับอันนี้อันนี้คือการเหตุงานเนาะ การเหตุงานของฟังขวามือปุ่ม control งานงานขวามือ แล้วก็ทัดลงไปอีกนี่เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอนี่ก็บอกฟังนี่เป็นอุณหภูมิ ความร้อนครับผมความร้อนของเครื่องยนต์นะครับฟังนี่เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เลยมากก็เป็นระบบน้ำมันครับผม ครับการเฮ็ดงานครับเนาะ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มไม่เขาเอิ้นว่า คู่มือ เป็นคู่มือเนาะครับ เป็นปุ่มคู่มือ นะครับผม ถัดลงมาครับมี มันนี่ปุ่ม control มันทุกอย่างครับผม ก็เป็น ขอโทษที่นะครับ ปุ่มใส่งานเป็นปุ่มใส่งานเนาะเป็นหมวดเดินเร็วหมวดยกกำลัง ซาเร็วตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นปัดน้ำฝน ครับผมนี่ เรื่องครับมูนี่ก็เป็นระบบแอร์ ครับผมไต่มาเป็นระบบแอร์เนาะ เอามาเบิ่งฟังนี่ฟังนี่ซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา นี่ก็คือตัวเดินพักไปนี่เดินหน้าดึงกลับมาถอยหลังนะครับผม ก็ขยับมาฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็ ซ้ายมือก็คือหมุน หมุนหมุนหมุนรถนี่นะครับไปซ้ายหมุนมาทางนี้ก็มาขวานะครับ เดินหน้านี่คือแขนกลางนะครับแขนกลางผลมึงครับ แขนกลางตัวบนมันเนาะ ครับมันก็สิถ้าเรากดไปดันข้างหน้ามันจะเกิน แต่เราดึงถอยหลังมันก็สิลงมาไปนี่นะครับ ครับแล้วก็หมุนซ้ายสวิงซ้ายสวิงขวาครับผม อันนี้คือปุ่ม control นะครับ ส่วนมาฝั่งซ้ายมืออีกตัวนี้เป็นระบบตัดการทำงานนะครับ เป็นคือ safety ครับ safety ตัดการทำงานถ้ากดลงก็จะตัดเบิดทุกอย่างนะครับ นะ นะครับมาเบิ่ง ครับในการเฮ็ดงานเนาะ นี่นะครับมาเบิ่งการเฮ็ดงาน ครับผมยกขึ้นถอยลงนะครับ ครับครับจะมาเบิ่งในการตักดินเนาะ ตักดิน อ่า ตักดินนะครับ จับเลยอ่า โอเค มาเบิ่งการตักดินนะครับ ครับ ก็เร็วอยู่ครับเร็วอยู่ คล่องอยู่นะครับ ครับคล่องอยู่รวดเร็วครับ อันนี้เขาใส่หมวดธรรมดานะครับหมวดธรรมดา ครับ ก็ความเร็วก็ บ่แตกต่างกันปานใดครับ แต่ว่าเราไปเจอช่วงจังหวะงานหนักๆงานหินไปนี่ครับไปเจอบ่อหินไปนี่เราต้องใส่หมวดหนักครับผม มันสิช่วยเราได้ ในระดับหนึ่งครับ มันช่วยเร่งความดันความหยังของน้ำมัน ช่วยเร่งรอบให้มันได้เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับรอบ นี่เราก็ใส่หมวดธรรมดาครับในการเฮ็ดงานมันก็เร็วครับมันเร็ว ขึ้นอยู่กับเฮาพร้อมครับขึ้นอยู่กับเฮา ครับผมในการเฮ็ดงานเนาะบ่ได้ เป็นอยู่กับรถ ปานใดครับผมรถก็ได้ส่วนหนึ่งครับคนส่วนหนึ่ง แต่เฮาเฮ็ดเร็วมันก็เร็วตามครับขึ้นอยู่กับการเฮา เฮ็ดงานเนี่ยครับ แต่เฮาตักเร็วมันก็เร็วครับ นี่คือการเฮ็ดงานคร่าวๆนะครับนะครับ บ่ยากครับบ่ยากในการ ขับรถเนาะ ขอให้เราเรียนรู้ มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงาน จดจำให้ดีครับว่าเฮ็ดงานจั่งใดครับ ครับเอาเข้ามาเบิ่งเนาะ ครับรถจะไปแล้วครับ รถดินเต็มแล้วครับ การเฮ็ดงาน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับมันก็ ดีอยู่ครับ เราเบิ่งรอบๆเนาะหม่องเฮ็ดงานเนาะ ครับ ถ่ายเบิ่งให้รอบๆครับก็เป็นป่าครับเป็นป่า ครับผมมีรั้ว รั้วที่เห็นนี่คือรั้ววัดครับรั้ววัด ครับผม อยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี่แหละครับผม นี่ข้างหน้าเป็น แปลงหญ้าครับผมเป็นแปลงหญ้าเนาะ เห็นป่าธรรมชาติเนาะสวยงามเนาะครับเนาะ ทำเบิ่งการเฮ็ดงาน ครับ ครับผม นี่เขากับเบิ่งคร่าวๆเนาะครับภายในรถการใช้งานครับผมก็ บ่มีอย่างมากมายครับเพราะว่าถ้าได้เข้ามาเรียนรู้ไม่เห็นรูปแบบจริงแล้วก็สิ เข้าใจง่ายขึ้นครับผมแต่เบิ่งใน การรีวิวนี่ก็ กับพ่อในหูคร่าวๆนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ